สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับนาดิวทางช่อง Hobby Solar นะครับ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่ให้มันเข้ากับคอนเทนต์ของช่องหน่อยนะครับ วันนี้ก็มีอุปกรณ์มาแนะนำนะครับ เป็น DC Voltmeter นะครับ เอาไว้วัดแรงดันไฟ DC ตัวนี้ใช้วัดไฟตั้งแต่ 0 ถึง 500 โวลต์ ว่าจะมาทำกล่องใส่นะครับ มาดูข้างหลังกันบ้างนะ ก็จะมีสายไฟไว้ 4 เส้นนะครับ ดำแดงแล้วก็ขาว 2 เส้นนะครับ สีขาว 2 เส้นเนี่ย เอาไว้จ่ายไฟเลี้ยงนะครับ ในนี้เขาเขียนว่า 9 โวลต์นะครับ 2 เส้นนี้นะครับ สีขาวใช้ไฟ AC DC ได้หมดนะครับ 9 โวลต์ แล้วก็อีก 2 เส้นนะครับ เป็นตัวที่ใช้ต่อไปวัดไฟที่เราต้องการจะวัดนะครับ ตั้งแต่ 0 ถึง 500 โวลต์เลยนะครับ ดำก็บวก เฮ้ย ดำก็ลบ <laughs> แดงก็บวกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ พอดีมีเศษ ไม่ใช่เศษ พอดีมีกล่องเบเกอร์นะครับ ที่ไม่ได้ใช้ ก็จะเอามาตัดแล้วก็เอาใส่แบบนี้นะครับ มันก็สวยดี โอเค เดี๋ยวขอตัวไปตัดก่อนนะครับ ตัดกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะลองเอามาใส่กัน พอดีหรือเปล่าโอเค เรียบร้อยนะครับ สวยงาม ไป เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เอามาติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไง ใช้ได้เลยนะครับ นี่ก็ใช้ Buck Converter นะครับ ลดแรงดันจากแบตเตอรี่นะครับ ใช้แบตเตอรี่ เป็นแหล่งจ่ายนะครับ แบตเตอรี่ 13 โวลต์นะครับ ลดแรงดันมาเหลือ 9 โวลต์นะครับ จ่ายไฟเลี้ยงให้ตัวนี้นะครับ นี่ แล้วก็ ผมจะเอามาใช้กับ ชุดมินิไฮโวลต์ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ ฝั่งทางแผงยังไม่ได้ต่อนะครับ ก็ test กับไฟบ้านก่อนนะฮะ test กับไฟบ้านก่อน ก็ใช้ไฟบ้าน ต่อเข้ามาที่ชุดผสมไฟตัวนี้นะครับ เมื่อมัน rectify ออกมานะครับ ก็ ใส่ขนาน capa เข้าไป นะครับ แล้วก็ จะเอามาผ่าน switching ตัวนี้นะครับ ต่อไฟ DC High Volt เข้าตรงนี้เลยนะครับ ต่อฝั่ง Input เลยนะครับ แล้วก็จะใช้แสดงแรงดัน Input นะครับ ซึ่งเป็น แรงดันไฟ DC แรงสูง แล้วก็ Output ที่ออกจาก Switching เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ แต่เราจะมาโฟกัสที่ตรงนี้นะครับมันดูง่ายดีนะครับ ตอนแรกผมก็ใช้แบบเข็มอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็ แสดงผลได้ชัดเจนดีเหมือนกันนะครับ แต่มันเป็นแบบเข็มนะครับ มันไม่ค่อยละเอียดเท่าไอ้ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ดูได้ชัดเจนกว่านะครับ แหม จ้องนานๆก็แสบตากันเลยทีเดียวนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตอุปกรณ์ ให้กับชุดมินิไฮโวลต์ตัวนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการอยู่บ้านครับ วันนี้ก็มีมาอัปเดตกันแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม